สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาย่านสายไหมกันบ้างนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี้ไม่ใช่คาเฟ่นะคะ แต่มันคือบ้านค่ะ หมู่บ้านวงศกรค่ะ ซอยหทัยราษฎร์ เจ็ดสิบเจ็ด ลำลูกกาลาดสวายนะคะ ตรงนี้นะคะใกล้ตลาดวงศกรสายไหมมากๆเลยค่ะ การเดินทางก็สะดวกนะคะ เชื่อมต่อกับถนนสุขาภิบาล ห้า หทัยราษฎร์สายไหมนะคะ และสามารถไปขึ้นทางด่วนตรงจตุโชตินะคะ เพื่อที่จะเข้าเมือง หรือเราจะวนไปลำลูกกาคลองห้าเพื่อขึ้นมอเตอร์เวย์ก็ได้นะคะ บ้านนี้นะคะเราตกแต่งกันแบบว่าอารมณ์เหมือนรีสอร์ทชายทะเลหรือพูลวิลล่าอะไรประมาณนั้นเลย เป็นบ้านที่แบบว่ารู้สึกว่าเข้ามาแล้วเราได้พักผ่อน บรรยากาศเหมือนเราได้เที่ยวอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ และโต๊ะทานข้าวนี้นะคะ เรามีให้มากถึง หก ที่นั่งค่ะ เหมาะกับสายปาร์ตี้สุดๆเลย และห้องครัวนะคะ เราตกแต่งสวยงามมาก กระเบื้องนะคะ เราปูไปถึงผนังเลย แถมฮูดดูดควันเตาแก๊สให้เรียบร้อยค่ะ โคมไฟเราก็มีให้หรูหรามากนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะ เก๋ไก๋มากๆเลยค่ะ เราจะกั้นเป็นห้องนอนเพิ่มอีกห้องหนึ่งยังได้เลยนะคะ ห้องน้ำชั้นล่าง อันนี้เราก็ทำแบบแปลกไม่เหมือนใครสีตัดกันมากเลยค่ะ ระหว่างชักโครกสุขภัณฑ์สีดำนะคะ และอ่างล้างหน้าสีส้ม ด้านหลังเราทำเป็นลานซักล้างค่ะ และต่อห้องออกไปด้านข้างด้วยนะคะ เป็นห้องนอนได้เลย ชั้นบนนี่คือ terrace นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชม terrace กันอีกทีนึง เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเลยค่ะ การตกแต่งข้างบันไดนะคะ เราก็จะมีศิลปะที่เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครนะคะ ด้านซ้ายมือเราจะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ห้องนอนใหญ่เราจะมีประตูที่ connect เชื่อมไปที่ห้องน้ำได้ด้วยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยโล่งโปร่งสบายมากๆค่ะ เป็นบ้านหลังมุมบ้านแฝดเนื้อที่ สามสิบแปดจุดเจ็ด ตารางวาค่ะ สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ มีห้องนอนชั้นล่างด้วยนะคะ นี่ไงคะ terrace นะคะ บรรยากาศดีมาก สายปาร์ตี้จริงๆค่ะบ้านหลังนี้ ถ้าใครชอบสายนี้นะคะ บอกเลยว่าเหมาะมาก ด้านหลังก็ไม่ติดใครด้วยค่ะ ค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัว พื้นชั้นบนเราก็ปูด้วย เอส พี ซี นะคะ ส่วนอลูมิเนียมเราจะตัดขอบด้วยอลูมิเนียมสีดำทำให้บ้านโดดเด่น โคมไฟก็สวยหรูหรามากๆเลยจ้า เดี๋ยวเราจะพาไปชม terrace นะคะ อันนี้เป็นจุดนั่งเล่นค่ะ บอกแล้วว่าบ้านหลังนี้นะคะ เหมือนไม่ใช่บ้านค่ะ เหมือนจะเป็นคาเฟ่ เหมือนจะเป็นพูลวิลล่า เหมือนจะเป็นลานปาร์ตี้ บรรยากาศเขาใหญ่สุดๆเลยค่ะ ใครพร้อมแล้วนัดชมกันได้เลยจ้า